สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการสห
สวัสดีครับ สหวิทยาโหรา โดยมีท่านอาจารย์โอ
สนับสนุนโดยชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยนะ
อาจารย์ท็อปก็พูดถึงตัวเองบ้างก็ได้ค่ะ
นะ ท่านทำรายการมานานแสนนาน
อาจารย์ทำทำเยอะกว่าโออีกค่ะ
นะเออ
อาจารย์ท็อปทำเยอะกว่าโออีกค่ะ
เดี๋ยวมาดูดวงข้างหลังกันได้นะครับนะ
ใช่ค่ะ
ขอขอพร้อมโอนก่อนดูครับ นะ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะ ไปดูแบบส่วนตัวข้างหลังกันมั่งก็ได้ นะ เออ กดแชร์กดไลฟ์นะ นะ เป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานเราด้วย ทีมงานเรามี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน นะ แต่นาทีนี้ มากันก่อนนะ เพียงสองเท่านั้น รอก่อนนะครับ เดี๋ยวกดจะกดแชร์ก่อน ให้โอกาสพวกเราได้แชร์มั่งเถอะครับนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม
รู้สึกโอจะแชร์ออกไปแล้วนะ
เขาก็แชร์ไปแล้วนะมีคนเข้ามาเก้าคนแล้วตอนนี้ นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่า แชร์แล
แชร์แล้้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
มาแล้วครับสองคน
มี โพสต์ปักหมุดให้ดูตัวอย่างนะคะ
อืม
แชร์แล้วบีความรักค่ะ มีแฟนแล้ว
ดีมีเมตตามหานิยม
รักกันดีค่ะ
โดยท่านอาจารย์โอ
ตามตามกันดีนะ ตามติดตามกัน
อ่าไปต่อครับ
ส้มสิ้นเดือนนี้จะได้เงินก้อนไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้นะไม่น่าไม่น่าได้เงินก้อนนะไพ่เป็นดาบ
คุณฟิล์มคนชื่อตั้มเขาลืมเราหรือยังคะตอนนี้
ดูแค่ว่าดีไม่ดีเขา
เขายังไม่ลืมหรอกเขายังเสียใจเพราะเราอยู่นะคะ
นะ
อะไรอาวรณ์อยู่
ไปครับ
ใช่แล้วค่ะบิวแฟนเก่าเขาคิดอะไรกับเราคะ ก็คิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีอ่ะ
เขายังมองคุณดีอยู่นะ
ยังมองในแง่ดีอยู่
มีเมตตามหานิยม
แชร์แล้วค่ะหนุ่ยค่ะที่หนึ่งสิงหานี้จะมีโชคลาภไหมคะ
ยังไม่มีครับไม่มีเพศเหรียญขึ้น
ถ้าถ้าได้จากการงานนะ
อืม
อืม
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาละหนึ่งคนแล้วแชร์แล้วอ่ะแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
ใช่ค่ะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาเลยได้เลยนะคะ คุณชายเล็กนะคะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
เอ๊ะวันนี้มันเป็นอะไรทำไมคนดูเยอะแปลกมาผิดเวลา
มาเป็นประธานเหมือนเดิม
พุทราการงานการเงิน
ผมดูแค่งานอย่างเดียวนะงานมีปัญหาครับเงินก็มีปัญหา
อาจจะต้องแก้ไขไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะ
อืมผมดูอย่างเดียวใบเดียว
แชร์ อะไร
ใบเดียวตอบหมด
แชร์แล้วเยลลี่สอบตำรวจติดไหมคะ จะได้เป็นไหมคะ มีโอกาส
ดีมีเมตตามหานิยม
มีโอกาสมากเลยนะคะ คุณเข็ม เอาแล้วเอาไหมคุณเข็มความรักมีแฟนแล้ว
เออ เออ
อ่ะจับก่อนอาจารย์ท็อป
โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานคอยตอบ
คุณเข็มความรักมีแฟนแล้ว
ไม่ค่อยดีระวังมีปัญหาครับพากันไปทำบุญหน่อยนะเสริมดวงเสริมราศี
ทำบุญลงศพก็ได้ ทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ก็ได้นะคะไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้นะคะ
เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้
บุญหนักนะ
เมตตามหานิยม
ปล่อยปลาหน้าเขียงดูด้วยนะว่าปลามันปล่อยแล้วจะตายหรือเปล่านะคะ ไปปล่อยที่ไหนถึงจะรอดอะไรอย่างเงี้ย
โดย
ต้องดูด้วยนะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ที่เราไม่ค่อยปล่อยปลาเพราะอย่างเงี้ย เราไม่รู้ปล่อยแล้วมันจะอยู่ได้ไหม
วัวไงวันนี้อาจารย์โอปล่อยวัวไปแล้ว
ใช่ วันนี้ไถ่ชีวิตโคกระบือไปห้าสิบบาทนะคะ
อ่า
ทำบุญตอนแรกกะจะเอ๊ะร้อยหนึ่งดีไหมเราก็เกิดเสียดายขึ้นมา มันไม่ค่อยมีเงินใช้เยอะนัก ช่วงนี้
เอาเป็นเอาเป็นว่าทำทำแค่พอกำลังทำแค่พอกำลัง
ต้องรักษาพยาบาล ใช่ก็เลยทำแค่ห้าสิบบาทนะคะ
วัวทำเท่าไหร่ก็ได้
จริงๆก็อยากจะทำเยอะๆ แต่ว่าถ้าถ้ารวยแล้วจะทำเยอะ แต่ถ้ายังเดือดร้อนอยู่ก็ต้องทำน้อยๆไป
ช่วงนี้เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ
นี่กายภาพบำบัดทีหนึ่งก็พันกว่าแล้ว
เมตตามหานิยม
อาเข็มความรักมีแฟนแล้วถามแล้วใช่ไหม
ติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ที่ท่านอาจารย์โอ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร
ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ ซีรีหนึ่งห้า
หนึ่งห้า และอาจารย์ท็อปค่ะ อาจารย์ท๊อป นะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครู เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม
ศูนย์แปดสี่เก้าสองหกหกหกห้าแปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก มา
คุณก๊อฟถามว่าจะรวยไหมครับ
ผมดูแค่ว่ามันเป็นยังไงยังไม่รวยครับ ยังลำบากอีกเยอะครับไพ่ใบนี้ขึ้น
ยังรู้สึกเหมือน
ความ
เครียดๆไงไม่รู้นะ
เหมือนมีคนถามว่าอะไรนะ เหมือนมีคนถามว่าจะรวยไหม ผมก็ต้องถามที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยพอใจความรวยที่ตรงไหน เพราะบางคนเนี่ยมี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน บางคนมี เจ็ดหมื่น ล้านยังไม่พอใจ
ทอมมี่โชคลาภเดือนสิงหาคมครับขอบคุณครับ
ดูแค่สามวันครับ ยังไม่มีครับ เบี้ยหัวแตกครับ ไม่มีโชคลาภครับ พูดตรงๆ สามวันนี้ อืม
ไพ่เสียนะ
อ่ะ
นกค่ะอายุสิบเจ็ดปีคนชื่อเป็กเขาคิดอะไรกับเราอยู่คะ คนชื่อเป็ก
เขาอยากติดต่อเราครับ
ก็ เหมือนถ้าคุยกันแล้วมันไม่ค่อยคลิกนะ ไม่ค่อยคลิกนะคะ ไหน อ่าไม่ใช่ ทาย ขอโทษนะคะ ถ้าเล่นไพ่วันนี้จะได้เงินไหมคะ
เสียลูกเดียวครับไพ่ขึ้นแบบนี้
ไพ่เครียดนะคะ
เสียลูกเดียว
ไม่ได้อย่างใจ
เม ตรา
ไม่ว่าจะไพ่อะไรอ่ะ ดูแล้วมันไม่ดีทั้งนั้นเลย
ไพ่สามดาบเสียหัวใจเสียเสีย
ไม่ใช่หมายถึงเล่นไพ่อะไรก็ตามอ่ะ ที่ว่าจะไปเล่นเนี่ยค่ะ
เสียหมด
ที่คิดว่าจะไปเล่นเนี่ยเสียหมด
วันนี้เสียวันนี้เลิกไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องลงเมตตามหานิยมก่อนเออเออวันนี้
อืม คุณถามวันนี้ไงก็วันนี้นั่นแหละวันนี้ไม่ดี ไม่ได้บอกว่าสามวันนะ
ถ้า
วันนี้เลย
ต้องมีผีเสียเขาจะเล่นไพ่อะ
ปีเสีย
โดยท่านอาจารย์โอผู้มี
เขาไม่ได้เรียกว่าผีเสียเขาเรียกว่าปีเสีย
ผมเรียกผี ผมเรียกผี <laughs> เพราะว่าผมไม่รู้จักมันนะอาจารย์โอเขามีปีเสียมาขายเยอะแยะ นะ
มีเยอะแยะเลย
มีเป็นกำไรเยอะแยะเลยนะเออนะ
เล่นปี เอ้ย ให้ปีเสียไป ใส่ข้อมือไปแล้วไปเล่น
อืม
ลูบหัวมันบ่อยๆ นะคะ
เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการ
ทำไมอะ มันเหม็นน้ำมันมากเลยเหรอ
โอ้ย ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมนะตามนี้ครับ คือ
คุณคุณก๊อฟถามไปแล้วว่ารวยไหมแล้วคุณก๊อฟถามมาอีกว่า
คือเรา
ความรักโสดมีโอกาสผิดหวังไหมครับ
คือคุณคุณดูข้างล่างไหมที่ปักหมุดไว้อะว่าให้ถามได้แค่คนละหนึ่งข้อ ถ้าคุณก๊อฟอยากมาดูกับเราเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ถามไม่อั้นนะคะอยากดูส่วนตัวเชิญค่ะ
นะ มาครับ
ถามไม่อั้นค่ะ
หลังไมค์ครับ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะ ตามอัตราค่าครูครับนะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น
อันนั้นแพงสุดอันมีราคาถูกกว่านี้ด้วย
แพงสุดของเราเนี่ย สามพัน นะ
อันนั้นดูต่างประเทศค่ะ
มา เออ แพงสุดของเรา สามพัน มา มา ถ้าอยากดูแบบเยอะๆ ดูจัดๆ มา นะ
แชร์ค่ะ Apple สี่สิบ วันนี้ที่ที่ไม่ได้เข้าไปสัมภาษณ์งานที่ตึกเกสรเข้าคิดยังไงกับเราคะ
เขาก็ยังต้อนรับเราอยู่ครับ
ค่ะ
มีเมตตามหานิยม
คุณแหม่มการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
ไม่ดีครับช่วงนี้ สวดมนต์พระคาถาเงินล้านหน่อยนะ โดยท่านอาจารย์โอ้เสริมดวงเสริมราศี
เดี๋ยวขอดูไพ่เล่มไพ่นี้หน่อย
มันเหมือนต้องเปลี่ยน
อ๋ออันนี้มันเก่า
อืม
เป็นเป็นลายลายนะมันไม่ใช่ลายท้องฟ้ามีดาวแล้วเนี่ยลายมันเก่า
อืม อืม โดยท่านอาจารย์โอ
เอ่อแหม่มการเงินจะดีขึ้นไหมคะถามแล้วใช่ไหมอืม
ต่อไปแล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิม มาครับ โดยผมอาจารย์ท๊อปครับ เหลือ ยี่สิบ วินาที ใครจะถามอะไรก็ถาม แต่ขอให้ถามได้คนละหนึ่งคำถามสำหรับในไลฟ์สดนี้ นอกไลฟ์สด
มีค่าครู
เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับผมนะ ส่วนท่านอาจารย์โอไปคุยกันเอานะครับนะ นะ มาครับ
แชร์แล้วกั้งโชคลาภค่ะ
นะ ไม่มีครับ พูดตรงๆ มันไม่มี มันนิ่งเลย
คือไพ่บอกว่าเหมือนต้องอธิษฐานจิตต้องสวดมนต์ด้วยอะนะ
คาถาเงินล้าน
แต่ไม่ได้บอกว่าจะถูกนะคะเพียงแต่ว่าไพ่มันบอกเป็นไพ่อธิษฐาน
มีท่านอาจารย์โอ
อืม
เป็นประธานทุกรอบ
จ้า
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ